ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ฮัลโหลมาพี่น้องมาดู ลาเวนเดอร์กันค่ะวันนี้
ลาเวนเดอร์ค่ะ ทุ่งลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์ ไปไกด์สาวพากันไป
ได้ค่ะ ได้ปะโอเคเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนู้นนะคะ แถวแรกมันจะแบบมีชื่อไผ่ชื่อมันนะคะ
มันจะหลายเผ่าพันธุ์
หลายเผ่าพันธุ์แต่มัน
ก็คล้ายๆกันแหละไหนเธอบอกว่าดอกข้างทางมันเหมือนกันหรือเปล่าดูดีๆ
เหมือนกัน
อ๋อ อะไรคนละพัน
เอออ่ะเดินขึ้นไปข้างบน
คนละหลายพัน
จะแพงแบบเนี้ย
ปัน เรามาประกวดนางงามเชียงใหม่ด้วยนะเจ้า
ไปสาว อากาศดีอยู่ค่ะ
ปวดอก
<laughs> ปวดตดตอนนั้น <laughs> เป็นผู้หญิงพูดตดได้ไงก็บอกว่าผายลมก็ว่าไปสิ
นิดหน่อยฝรั่งเหลียวเบิ่งคนไหน
ก็เห็นนางงามเชียงใหม่มาเนาะเขาก็เดี๋ยวเบิ่งล่ะ
ก็เลิศ ห่วยสั่น
สวนของหญิงย่าเธอไม่ใช่เหรอออม หญิงแม่เธอปลูกไว้ให้คนเข้ามาชมใช่ไหม
สวนสมเด็จย่าจัด เอ้ามันคืองามแต่เหลือเบิ่งซั่นเนาะ
ดอกมันยังไม่ออก
มันยังไม่บานเต็มตัวนะเนี่ยมัน
ยังไม่มา แล้วก็ไปนั่งตรงนี้รอก๋วยเตี๋ยวรออยู่แถวนี้
พูดน่ะอันนั้นบานแล้วนั่นสีเขียวๆม่วงๆเห็นปะ
บานเหมือนเธอหรือเปล่า ไปนั่งได้อยู่หรอ
เอามาวิ่งเล่นในทุ่งดาเลนด้ากันค่ะโลกสวยกันจ้าวันนี้มาแล้วมาโลกสวยกันเลยจ้าเข้าไปในนั้นเลย
เอาตรงไหนดี
นี่ไงนะตรงนี้สวยดีถ่ายรูปกันได้เลยเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้ นี่ไง
นั่งตรงนี้เหรอ เปียกหรือเปล่า
จืด
ลื่นบอก ชื้นอ่ะ
เนาะ
เอาแล้วเข้ามา
ข้างบนหรือเปล่า
แล้วแต่ up to you
มันสวยหมดข้างบนสวย
ข้างบนสวยกว่านู่น
ข้างบนจะเป็นป่าทึบกว่าไหม
คือกันแหละเขาเจ้าก็ปลูกท่อๆกันหลาย
บอเด้อมึงนี่นะ
เขาเจ้าปลูก
ว่ามึงนี่นะมึง
มีระยะ ความห่าง
นี่เราไปนั่งตรงนี้เนี่ยไปจับนอนลงจะได้ไม่ถ่าย
ถ่ายรูปมันจะสวยนะนี่เนาะ มาถ่ายรูปหรอ
ถ้าถ่ายรูปพวกเธอต้องนั่งข้างในหลืบโน่นมันจะเห็นเนี่ยเข้าไปตรงหลืบนั้นมัน
อ่ะหรอถ่ายรูปยัง
ถ่ายแล้ว
สวยหรือเปล่า
สวย ดอกไม้สวย
พี่เสร็จยัง
<laughs> พากันไปนั่งขี้ใช่ไหมคำกินนั่งเยี่ยวหรือเปล่า
พี่เสร็จจะไปเลย
มันสวยเนาะมันสวยเนาะตรงนี้เนาะ
มาวันนี้เราโลกสวยกันจ้าวิ่งตามทุ่งลาเวลเลอร์
แอบเด็ดไปได้ไหมเนี่ย
ได้
ดอกไอลาเวนเดอร์มัน
แต่มันกลัวจับเนี่ยเดี๋ยวนี่มันหนากว่าเห็นไหม
เดี๋ยว เหมือนดอกอัญชันนะเนาะ
คล้ายๆกันล่ะสีเดียวกันเลยกับอัญชัน
เขาเจ้าเข้าไปแบบนี้ตาเข้าไปเรื่อย
โอเค อันนี้ ถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ วางนมออกเดี๋ยวไม่ใหญ่ เอาคืองามแท้คือบ่กลางร่ม โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยอ่ะ
คนหรือดอก
เพราะมุมดอกไม้ เพราะว่ามุมสูงไง
ตามมาเร็วมือกล้อง
กระเป๋าเสียเด้อถามมา
วิ่งไปสิจ้าวิ่งไปแล้ววิ่งกลับมา โอ้ยสวยสวย โอ้ยเลิศ
ข่อยซื้อสีข่อยว่างามสตี
โอ้ยหอยเหม็นมากเลยอ่ะ เอาเพื่อนสาววิ่งเร็ว นางเอกมิวสิกมาแล้วจ้า
ช่วยฉันด้วย
เดี๋ยวนะโอ้ยถ่ายวิดีโอนี่ <laughs> มันเป็นวิดีโอหญิง อ่ะเป็นวิดีโอละ สวยเดี๋ยวฉันจะทำภาพสโลว์ให้ฉัน ไปเลย เฮ้ยกำกับนั่งแบบ <laughs> มันต้องเข้าแอปมัน
เออเลิศเออแล้วก็ล้มนิดนึง
โอ้ <laughs> ตุ๊กตาทองผ้ากันเอาไปรถได้ปีนี้
อุ้ยมันก็ทุ่งใหญ่ขนาดนี้เดินทั้งวัน
สวยเนาะ เดี๋ยวเขาก็เก็บขายได้แล้วเนี่ยออม มันบานเราก็ต้องเก็บแล้วล่ะ
เก็บยังก็ตัดไปก่อน
เห็นว่า
เห็นเนาะ ถ้าแดดแรงนะก็จะไม่สวย เพราะตอนนี้
มันจะร้อนเกินใช่ไหม
เราถ่ายวิดีโอไม่สวยมาก
ก็หันหน้ามาทางฉันสิ กล้องจะได้เห็นดอกไม้
จังยังเป็นยังมัน
มันก็มืดสิ
อยู่
ไม่มืด
จังว่ายังมันอยู่
พูดเราเมื่อยเลย
โอ้ยมีพี่ด้วย
โอ้ยอย่าบอกเลย
มืดปะ มันมืดเหรอ
ก็ต้องมืดอยู่แล้ว
ต้องพระอาทิตย์
ต้องหันมาอย่างนี้นะหันมาทางนี้เนาะมันต้องอย่างนี้นะหันมาอย่างนี้
อยู่ข้างหลัง
เออมันต้องหันมาอย่างนี้
ใช่
อย่างนี้
บอมันต้องตั้งนี้ตั้งริม
เนี่ยพระอาทิต ย์ต้องอยู่ข้างหลัง
พี่โจ้เราก็ถ่าย
เธอก็นั่งเบียงไปอย่างเงี้ย
ไม่เราต้องเอาดอกไม้ข้างหลังไปโลดนี่เดินเนี่ยเห็นที่เก่าสวยตัวเนาะเอาตั้งในนี้ถึงจะได้เนาะเออ
นี่ลองเอา นี่เห็นไหม เห็นไหม ใช่
เออตั้ง
เอาเลย
เลิศเห็นไหมเต็มหน้าที่เก่า
อ่ะนั่งรอเพื่อนอยู่พี่น้องเพื่อนมาอีกสองคน
ได้อยู่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะสารพันสารพัน
สัมพุทธัสสะ ตบมือได้เลยจ้ะ
สารพัน บ้านเฮานี่มาวันนี้
มาตอนนี้
มาสี่คน
มา
อีกคนยังบ่มา
เด็กน้อย ไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่นะมองโอ๊ย
ข้ากิน
เขาเป็นอะไรกันหรอ
ไปใส่กันโลกแตกวันเนาะพวกเขาเนาะข้ากินปลาอย่างนั่งหน่อยก็บ่อยู่ซื่อๆงี้งัก
คือว่าเอาลาบมากินเนาะเอาลาบเอาข้าวเหนียวมาจิ้มตรงนี้เนาะ
อึดอัดเออ บ่เห็นหงมีโจยังไม่เห็นเราหนังนำเนาะ
บอก
โอ้ยมันแฉมเปียกดากเลยนี่
เป็นยังจะนั่งใส่ก็ได้ฉันไม่ได้ยากปานพวกเธอ
บออย่ามันต่ำ
เอามานี่ห้องมันจะกั้งให้อย่ากั้ง
ย่าน ตอไม้ต่ำ
นะคะองค์หญิงค่ะเดี๋ยว
โอ้ยเลิศมากเลยอ่ะ
นางสนมจะ
พระแม่มันลอยกลางร่มฉันพัด
กางลมให้
ให้พระมเหสีไง พระมเหสีพระมเหสีร้อนไม่ได้เลยค่ะ
พระมเหสีหีไหล
เห็นบ่น่ะคือเอาเข้ามาหน้าเอาเข้ามาข้างหน้าอีกได้เป็นหนังเออจังซั่นเออ
พระมเหสีหีไหล อ๋อคุณเอาพระมเหสี
เอออย่างนี้นะ
จังซี่จังเห็นเนาะ
ร้อนบังแดดให้พระเหสีก่อนนะ
ต้องมีร่มต้องมีร่มมีพัดให้พระนางเอาเลิศ
อ๋อคือเลิศแท้เนาะเอ้ยนะหานางเบิ่ง เราเสนาหน้าเฮาจักเป็นจั่งใดเนาะพุ่นน่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพระมเหสีวันเนี้ย
วันนี้ก็ เราสนมเสนาก็มาคบกันบริบูรณ์ทุกคนนะพุ่นน่ะ คือบ่มีผู้ชาย
แม่นาง
อ้าวคือเลิศเด้เนาะนี่แจ้งดีเนาะนี่นะแจ้งๆเนาะ
เออ เอ้าทำไมแดด
เจ้านางแห่งเมืองมันใช่ไหม
มันส่องไม่เหมือนกัน
อืม
หัวมันเทศใช่ไหม
เลิศเลยพุ่นน่ะป๊าดข้างหลังคือฟ้าครึ้มดีแท้เนาะเลิศๆฟ้าครึ้ม
โอ้ต้องออกกันสิมันก็สิเห็นหมด
เอาออกก็เอาออกก็ได้เอาออกก็ได้
โอ้หัวแต่ละคนแม่หน้าผากเลิศเลิศ
เอาออกก็ได้ อันนี้เขาก็ว่าไว้สากจังซี่
แสบตาฉัน
เอาไป
สากจังซี่สิ
ทางอากาศ
นี่ไงสากมันได้อยู่
ทริปต่อไปเราจะไปไหนนะไปเก็บเชอรี่
เชอรี่
เราก็ต้องไปเชอรี่กันค่ะ
เราจะไปขึ้นต้นเชอรี่กันจ้ะทุกคน
ก็เลิศได้เนาะจังซี่นะแบบเลิศเป็นดาวนั่นเฮ็ดหยังกัน
ก็เลือดกันยังคนอยู่กลางเป็นตาสีก็มู
เอามาบอกหยังนี่ ไลฟ์สดบ่นี่
โนจ้า
บอ
อ๋อ
ทำคลิป
อัดคลิปเฉยๆ
ทำคลิปกันอ้าพุ่นกับแม่นได้น่ะพุ่นน่ะ
วิดีโอคลิป
อ๋อมันใช่หมดเนาะ
อันนู้นมันตัดแล้วมั้ง
อยู่วันนะจอยวิดีโอคลิป
ยัง ไม่ตัด
ไทยอยู่ในสวนหลังบ้าน
ที่สวนลาเวนดาจ้า
เรวินเดอร์นะจ๊ะ
ลาเวนเดอร์
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงแล้ว
มาแล้วเออ
ได้แต่
อ๋อ
เวลาแต่วันแต่เวทเขียวตอกขีตาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไป
ที่ไปหากิน
เก็บเชอรี่
กินหมากไม่หมากไหลกัน หาเก็บหมากมัน
เชอรี่ป่ะ
อ๋อตรงนั้น
เชอรี่เนาะ
เชอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะเชอ
ที่เขาขายนั่นน่ะ
เชอรี่
รี่นะ
ตั้งหลังกับฝาครึมสวยๆเนาะ ขนาดข้างหลังเห็นบ่
บรรยากาศ
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆ
เลิศๆนะเห็นบ่มันตัดเนาะ
ก้อนเมฆสวยเนาะเหมือนภาพวาด
โอ้จริงๆเราต้องไปนั่งตรงโน้นนะมันจะได้เห็นทุ่งโน้นด้วยเนาะ
มันภาพ ก็ย้ายไปเรื่อยๆนั่นล่ะก็สิย้ายอยู่
หาเพื่อนกันเนาะ
ถ้าสองนาง
ไปนั่งเบิ่ง
มื้ออื่นสิมาฮอดบ่น่ะสองนางน่ะ
ไม่ใช่เราไปไอ้
บ่แม่นนางไปคนละ
เชอรี่แล้วเขาปิดแล้วเหรอ
บ่แม่นนางไปหม้องคนละหม้องกัน
ตากล้องค่ะตากล้อง
เขาสิซ้อม
นี่ตากล้องอ้อมจันทร์นางน้อยค่ะอันนี้ตากล้อง
เป็น
สมปอง
พีรพงษ์เดี๋ยวละพงษ์
พีรพงศ์มาถ่ายหนูในกลางสวนลาเวนเดอร์นะคะ ป้าตากล้องแผ่นหลังใหญ่แท้ เอาสิ ลมพัดโชยโชย คนมีประปรายจ้ะ เขาตัดไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วอะ ทุ่งใหญ่มากเลย ป๊าดเบิ่งตากล้อง ตากล้องหนังโป๊แม่นบ่ พาแม่บ้านทหารบกมาถ่ายรูปที่ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ หลังจาก เปิดเมือง หลังโควิดค่ะ เพราะว่าได้ข่าวว่าจะปิดรอบ2นะคะ สวยงามมากเลย พุ่นน่ะทางนู้นกำลังกำกับ นางน้อยกำลังกำกับเพื่อนสาวนาง
ไปแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ ไปแล้วค่ะจะไปเจอกันทริปหน้าที่สวนเชอรี่นะจ๊ะ
ไปแล้วเด้ อ เจอกันเชอรี่นะจ๊ะพุ่นน่ะ
อันนี้สวนลาเวนเดอร์ไปแล้ว
หากินหมากกะเบาต่อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ love you all bye